แม่น้องโค้น้องโค้
จะหันไปแล้วนะหนึ่งสองสามเฮ้ยอ่า Star Party นะครับคุณนิชาพัฒน์ส่งมาหนึ่งร้อยดวง เหลืออีกสี่นาที
เอาที่แกะแล้ว
แกะเร็วเร็วเดี๋ยวฟุตยาว
เฮ้ยแล้วมีคนอื่นเขารอคิดจะ แหมเก็บเร็วเลยนะ
อ๋อน้ำไม่น้ำไม่มี
วันนี้เรา
อะไรอะไรพูดสิ
มีจับฉลากของขวัญกันนะปีใหม่พี่เลี้ยง
เจ๊ปีใหม่คริสต์มาส
อ๋อคริสต์มาส
ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะสองแสนเหรอ
อะไรอ่ะ
ยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงสิ้นปีเนี่ย
เวทีแห่งนี้ไม่มีพี่เลี้ยงให้คอยใช้
ไป
หนึ่งจันส่งมาห้าสิบดวง อะไรนี่คืออะไรอ่ะ อัญญาจับคนแรกนี่ก็อัญญา
ให้อัญญาเป็นคนจับว่าใครจะเป็นคนจับ คนแรก
อันเดียวลูกเอาอันเดียว
ให้หรือว่าจะจับเอง
ไม่เนี่ยพี่เหมียวเขาจะไปให้น้องพีมาจับให้
อ๋อน้องพีไปอุ้มน้องพีมา
อัญญาเก่ง
ให้อัญญาจับให้ทุกคนเลยแล้วทุก
ใส่นะ แกะด้วยแกะด้วย
อันนี้
ไม่สน แกะด้วยลูกแกะด้วย
ให้เลือกว่าจะให้อัญญาจับอาใส่น้ำเป็นคนจับคนแรก
ใส่น้ำเป็นคนจับค่ะ
อ่ะใส่น้ำได้คนแรก
อ้าวแล้วว่า ใส่น้ำพี่แล้วแหละ
นี่ไงเอาไปให้เขาจับเลยงี้
นี่ไงมาเอาให้น้องพี่
เอาไปไป
อ่ะงี้งี้
นี่ด้วยแล้วคนนั้นไม่ได้ของใส่น้ำถูกไหม พี่ใส่ลง
อ่ะ
ใส่น้ำจ้ะ
ใส่น้ำจับ
ใส่น้
โอ๊ยไม่ได้ไม่ทันหรอก
เด็กๆก็คงรู้สึกว่าแบบ
อะไร
ยุ่งอะไรกับฉัน
ำเป็นคน
ฮะ
จับใส่น้ำก็ได้ของคนนั้นสิวะ
เออ
แล้วคนนั้นก็เป็นคนจับต่อไป อันเดียวลูก
อ่ะแล้วต้องใส่ชื่อใส่น้ำกลับไปต้องใส่ชื่อใส่น้ำกลับไป ต้องใส่ชื่อใส่น้ำกลับไป เพราะว่าต้องมีคนจับชื่อใส่น้ำได้
อ๋ออ๋อใช่ใช่
อันนี้แค่คือจับเปิดว่าจะเป็นใคร
ให้
เฉยเป็นคนแรก
เหนื่อยจังเลยอ่ะทำไมมันแบบ
เอาชื่อใส่น้ำกลับไป
มาได้ยัง ให้น้องพีเป็นคนจับ
ใส่น้ำมันต้องไม่จับได้ชื่อตัวเองอยู่แล้วไง
ถูกต้อง
ก็เอาชื่อใส่น้ำออกมาถูกแล้ว
ไม่เอาออกมา
ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้ใช้
อุ้ยไหนดูดูให้ดู
ก่อนไงแต่คนอื่นต้องมีคนจับได้ใส่น้ำไง
อ่ะถูกใช่ก็ออกมาแค่เฉพาะตอนใส่น้ำจับ
เอออ่ะให้มัน
เฮ้ย ของพี่ออยออกแล้ว
คนเดียวก่อน
โอ้ย
มากกว่ามันไม่ได้โชว์ปี
ไม่ได้
หรอก
ไม่โชว์ ของดิ
ฮะ อะไร
จะขออะไรกันเยอะแยะ
อันนี้ใส่ลูกชมของก่อนพี่โชว์ของลูก
แม่แม่แม่ แม่แม่ แม่ กล่อง กล่องก็ไม่ได้แล้ว
นี่คือนี่อยากบอกว่ากล่องเนี้ย
พี่เหมียว
อ่ะโอ
เฮ้ยสนใจด้ว้ยสิ
ไม่ได้ ดูดูดูกล่อง
อ่ะ
เธอ ไหนวะเปิดเลยด้วยนะ
อัญญาแบบเพื่อการนี้เลยเล่น
แกะแล้วเธอต้องใช้ของข้างในนั้น
ทุกคน
เปิดเลย
อัญญามานี่เร็ว เมียออกไปซื้อคนเดียวตอนที่ผัวไม่สบายอยู่บ้าน ทิ้งออกไปเลย
เปิดเลยเปิดเลย
อ่าทุกคน
ไม่ใช่นะเข้าใจเปล่า
เหลืออีกสองนาทีครึ่งครับผม มี Star Party ครับผม Star Party นะครับ ใครอยากส่งดาวระหว่างที่กำลังลุ้นกันอยู่ตอนนี้นะครับสามารถส่ง Star Party มาได้นะครับส่งดาวมาให้พวกเราได้ตอนนี้นะครับ
ไหน
หรือไอมา
เอ้า
วันนี้อ้วกไปสอง
อุ้ยน้องใช้อันนี้อยู่เลิศอันนี้ดิ
รอบ
ของดี ฉันเห็นป้าเอ็มเป็นคนห่อ
พอขับรถไม่ดีอ่ะลูก
ดีนะดีนะอัดไม่ได้ ไม่สปอนเซอร์
อันนี้ดี
เรากลับแล้วไอ้ป้ากลับบ้าน
ทุกคนยี่สิบวิสุดท้ายใครอยากส่งดาวส่งตอนนี้นะครับ
อันนี้ดี
โอ้ย
นาฬิกาบาเกอรี่เหรอ
ตายแล้ว อันนี้ไม่ใช้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช้ฉันเก็บ
แม่พ่อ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 
สิบวิสุดท้ายทุกคน
อันเนี้ยปรึกษาสามีว่าอันเนี้ยเราใส่ไปแค่หนึ่งบาท
เอาเหรอ
อยากเพิ่มไหม
ไม่อยาก เราทำ Star Party ไม่สำเร็จมาสองวันแล้ว
เอา นึกว่าสามีจะบอกให้เพิ่มอ่ะ
เหลือให้พิเศษไงไอวาจับได้ไหม
เฮ้ยไอ้วาจับไอ้วาจับให้พ่อหน่อยไอ้วา
คุณปู่คุณย่าพ่อแม่
เฮ้ย
จะจัดอีกแบบว่าเดี๋ยวมาจับรางวัลเขาเรียก
แม่พ่อใช้ชื่ออะไรอ่ะ
แม่พ่อกับคุณแม่ คุณปู่คุณแล้วใครจะได้ของ
ใช่อ่ะ ใช่
เฮ้ยอ๋อพี่เป็นรางวัลพิเศษไอวาต้องได้นะ
เฮ้ยทำไมมีรางวัลพิเศษ กลับขึ้นเขาใหญ่ต่อเลย
อันเดียวลูก
อาจารย์ฉันจับคนต่อไป
ใช่
อุ้ยอันยาวจับให้มันนี้
ทุกคนวันนี้เรายังทำ
ออกนะ
พามอัพหมดเวลา Star Party อยู่นะถ้าใครอยากส่งดาวให้ส่งตอนนี้นะครับ
แตนแตนแตน
อันเดียวนะลูก
อัญญายังไงลูก อัญญาจะให้ใคร
อุ้ยเขาเก่งแล้ว
ฉันขึ้นเขาใหญ่ต่อแล้วถ้าได้พ่อแม่
จับอันเดียวด้วยอ่ะ
เออเก่งอ่ะ
อ่านให้มันมีฟังหน่อย
ให้ไอวาซะละ
ให้ใคร
ของว่าปุ๊กแน่เลย
ไอวาซะเลย
ให้วาจับมั่ง
ไอวาอยู่ไหน
ป้าเอ็ม
แต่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 
หลานงง เธอไง
หมายถึงใคร
พี่ชายจับได้ของ
เ
ทุกคนเหลืออีกหนึ่งนาที ส่งดาวตอน
เรียบร้อย
นี้นะคะเราจะทำ Star Party กัน
ไม่ต่างจากของเขาหรอก
ค่ะ
ลำโพง
ไม่ใช่ลำโพงแต่มันเบาเกินไป
ทองเหรอทอง
โอ้ยใช่ใช่
ทอง
ถุงไปอะไรพอดี
เรื่องของเรื่องก็คือไม่
เหลือส่งดาวมา สี่พันสองร้อย เพิ่งมาส่งตอนนี้
ใครอะราคาดูด้วย
อีกสี่สิบวิสุดท้ายส่งดาวตอนนี้นะครับ
รางวัลใหญ่จะใหญ่แค่ไหนจะได้ไปเตรียม
My God เอลิ เชียร์ดาวก่อน
ใช้นาฬิกาเหรอนาฬิกาปลุก
Thank you very much, Elisa, but you a little bit too late because if you come
อ่านาฬิกา
โอ้
มัน
เปิดราคาดูได้
เราเลยทำแบบว่า
ตังค์อะต้องเยอะนะ ต้องเยอะ ต้องเยอะ
Faster than if we're gonna get star party. Wow.
เปิดกี่โมง ฉันได้ใช้ฉันได้ใช้
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ฉันจะไปถือศีลกินน้ำชา
เบียร์เหลือเกิน
แกะเลยแกะเลย
ก็ผมมองในกล่องที่มัน
Elisa says Merry Christmas.
จับต่อ
อยากได้ของพ่ออยากได้ของพ่อ
ไปสิ
พ่อกับแม่อยู่ใช่
สองพันเหรอ
ไม่ออกอ่านแล้วมั้ง
ไป
พ่อแต่ของแม่นะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาคืน
คุณย่า
ระวังอัญญา
อะไรอะไรคุณยาย
ไม่พ่อเกิดรู้เลย หายอะไรอะมา
แม่
ได้อะไรวะของพี่ปุ๊
เรียบร้อย ไม่ ไม่ซื้อกันแต่ว่าเหมือนกัน
ใช้อยู่
พ่อที่มาร์กหน้า
คิมโลลี่หรือเปล่า
คือแบบงานรีบงานรีบ
แต่บางโอเค
ของเราดีถุงใหญ่
แค่ถุงเรา
ของนี้
ได้กันได้กันได้กันเอง
เปิดก่อนเปิด
อย่าหัวเราะ
หญิง
จิวิง
หรือว่าจะเป็นมาจิคลีน หรือว่าเป็นครีม
นี่เหลือของเราสามคนนะถ้าได้กันเองนี่ก็
หนูเรียก
ไม่หรือว่าจะจะจิว
อะไรลูกไม่ได้
อ๋อให้
ฉันฉันฉัน
ไม่น่าพูด
จริงๆแล้วคือมันไม่โกโก้ อ่านมา ตามอย่างจ้ะ
หรือว่าจะเป็นเด็กสมบูรณ์
อย่าพ่ออย่าแม่นะ
ใส่เลย
บอกอายุเขาใหญ่
ไม่นะโจทย์ด้วยนะของคุณลุงอ่ะโอ๊ย
เนี่ยพี่ฟ้าให้กินขนม
พ่อใช้เลยครับใช้เลยใช้เลย คุณพ่อไหนคุณพ่อไหน
สายสาย สายลูกสาย กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
ตายแล้ว
อ่านได้อ่านได้
มาครับ
แม่แม่แม่
ไม่เอาไม่ได้
ของเรานี้ดีกว่า ให้เอาสลากทุกคนออกมาแล้วก็เดี๋ยวจับไปใครได้
มาก็ช้ากลับก็เร็ว
เอาปะ
ความรวดเร็ว
ไม่มี
อะไร
เราลงกันแล้วเราถึงบอกว่าจะเพิ่ม
อ๋อโอเค
นะโกนะโก
แตกแยกมาก
ทำไปสักสองสามรางวัลไหม
สองสามรางวัล
ว่ายขนาดนี้
วันได้รางวัลของเราดังวันเดียว
จ้ะ
ให้หลานจับ ให้พิธีไหมล่ะ พิธีดูแบบ
แม่เลย
มันมีของเราไหมเนี่ยในเนี้ยมันมีของเราเลยเหรอ
เนี้ยเออให้มันแบบชุ่มชื่นใจ
สามร้อยห้าร้อย
วัดได้แล้วใส่
ลำบากคนจับได้
ไหนใส่ให้
เก้าสิบเก้าได้ร้อยหนึ่งแล้วทอนมา กินด้วยป่ะ
มันแกล้งกันนะฉัน
อะไรอ่ะ
มันบอกว่ามัน
เอา ฉันซื้อก่อนมันฉันไม่ได้งานรีบ
ไอ้สวยมาก
ไม่ตอนแรกมาถึงแบบจับ
ไม่เขียวไม่เขียว
บินบิน
ตาบ้าเหมือนกัน
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
อัญญาหน่อยสิ
ไม่ใช่พ่อจับได้
พ่อจับได้ละลายกันอันนั้นคือเป็นหนามโอ้โหงาน งานแข่งขันกัน อันนี้เธอใส่ที่คาดผมอันที่บ้าน
โกโกโกจับ
พี่กับพี่อยู่นี่ครับ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอัญญา
คุณแม่
โอ้โหว่ายย่อว่ายย่อ
เดี๋ยวดิ
ฉันตกใจอยู่
แฟน
โอ้โห ร้อนมากขึ้น ไอ้วะ
เอาไปไว้ตรงไหน
ตอนนี้เหลือของป้านก
อันนี้สมมติว่าได้สมมติว่าได้แว่นก็ต้องใส่แว่น ได้ปกงูอาบน้ำ
ต้องใส่ซอส
ฟ้าไม่มีใครได้ของฟ้าเลย
เงียบเลย
ได้แต่บอกค่ะ อาบน้ำใส่ใส่ไปเรื่อยๆใช่ อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้ากับป้านุชว่าได้ของแม่ไปแน่ๆเลยเนี่ย
เอ๊ะ ของแม่ยังไม่ออกเหมือนกันปะ
บอกไปแล้ว
เดี๋ยวแม่จะจับ
อ๋อ ออกไปแล้วใส่ลุงออกไปแล้ว คนเราอย่าอิจฉากันสิ
เออทำไมก็ปูทำไมเป็นอย่างนั้นอ้ายใช่ไหม
โอ๊ตพี่ฟ้า แล้วใครเนี่ย
ใส่ลง
ใส่น้ำใส่น้
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกมันเป็นความแบบ คนให้
อะไรอ่ะ
ไม่ได้แกเอามาเลยแกเอามาเลย
ที่บังตาที่บังตา
มีคนบอกว่าให้พ่อให้เราทำเสื้อแบบป้าปุ๊กขายหน่อย เคยทำขายแล้วไงครับ
ำอันนั้นถ่ายเป็นคอลเลคชันแรก
ขายคอลเลกชัน แรก
จะได้เสียตังค์แม่ตอนของชุดอะไรว่าจะทำยังไง
First Edition
ออยนี่ไงทำแบบเนี้ย
เออ จริง อย่างนี้
นี่ เอาอีกเอาอีก
แล้วสุดท้ายต้องไม่ต้อง
เก็บขวดค่ะคุณ แก้วไว้ได้ แก้วไว้ค่ะ
นี่ก็ไม่น่าไว้ได้อันนี้
ต่อไปก็เอาไป